ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ
หาด Ao Nang
ไม่ได้ถ่ายตอนตั้งแต่ตอนขึ้นเรือลืม เขาจะดึงเชือกไป ถึงว่าทำไมเขาถึง เออเขาถึงไม่เอาเรือแบบไว้ไว้กลาง ไม่ไม่เอาเรือแบบจอดไว้แบบ ติดกับอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะตลิ่งนะพี่เนาะต้องให้มันลึกหน่อย เพราะว่ามันจะกลับลำไม่ได้ ไหม ดึงไปละเขาดึงไปละ นี่เห็นไหมจากตลิ่งก้ากายดึง ไปให้มันลึกหน่อยไม่งั้นจะกลับลำไม่ได้นะครับ เมื่อวานเมื่อวานผมนั่งเรือสปีดโบ๊ทไป อันนี้เรือหางยาวเรือสปีดโบ๊ท มันมันจะนั่งโอเคกว่าเรือหางยาวแต่หางยาวก็แบบว้า <laughs> ตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งนะอืม <coughs> คือถ้าไปไกลอ่ะ ถ้าไปไกลอ่ะมันก็จะเป็นสปีดโบ๊ทจะดีที่สุดแต่ว่าเรือเรือแบบหางยาวก็ไปได้ไหมเกาะพีพีไปได้นะครับผมไปได้แต่มันก็จะเหนื่อยถ้าถ้าแบบเป็นเหมาเขาก็จะไปกันนะนะ ถ้าเหมาแบบสี่เกาะใกล้ๆเขาก็จะแบบ ไปกันประมาณเนี้ย นี่ นี่ไปแล้ว อันนี้คือเรือไปเกาะสี่เกาะนะ ไปแล้วไปสี่เกาะ น่าจะไปเกาะนู่นก่อนเนอะ เกาะที่เราเห็นนะเห็นนะนี่ นี่คือเกาะนี้จะมีทรายให้เล่น ยิ่งร้อนๆยิ่งจะยิ่งใสน้ำจะยิ่งใสนะครับ มันถ่ายรูปสวยว่างั้นเถอะ เขาชำนาญทางนะ ไม่มีเรดงเรดาร์นะครับ สปีดโบ๊ทเหมือนกันก็ชำนาญทาง ไปแล้ว ไปสี่เกาะแล้ว
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ทำมันนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอต้องมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมา ไว้อยู่ในใจ